สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะมื้อนี้สิพามาเบิงอีอีปูนะคะ ปูนา เอาปูนาลงบ่อเมื่อวานนี้นะคะ นี่เนี่ยตัวใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆพี่น้องปองปายทุกคน อุ้ย ก็ดีแท้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศในอ่างเด้อค่ะ เพิ่งเอาปูลงเมื่อวานนี่ อีกไม่นานเราก็จะมีปูกินแล้วนะคะ อันนี้ปูนะคะ เอาตัวผู้กับตัวเมียไว้ด้วยกัน ให้ผสมพันธุ์กัน อ่างก็จะเป็นเฮ็ดด้วย อ่า ผ้ายางสีดำเด้อค่ะ มันอาจจะอยู่ในใต้นี่ ลองเปิดเบิ่งก่อน อึ๊บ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  อึ๊บอ๋อมีหนึ่งตัว เฮ้ยตัวใหญ่มากเลยค่ะ เบิ่งกระดองมันค่ะเพื่อนๆ กระดองใหญ่มาก ปุ๊บอุ้ย ยัน จะพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ๋อ จะเดินมาดูอีกฝั่งหนึ่ง เอา คือโตใหญ่แท้ ปูนาขาเก อยู่ใต้นี่บ่ อึ๊บ ว้าย <laughs> โอ้ย หลายตัวมากเลย โอ้ยระวังมันทับนะ ยับออกเถอะแม่ ยับออกยับออก มันสิทับ มันสิทับขาซุ่มเจ้าเด้อึ๊บ ปูนาต่อต้นตาลฟาร์มนะคะ กำลังอยู่ในช่วงขยายพันธุ์ค่ะ <laughs> เพิ่งเอาลงบ่อหมู่บ้านนี้เองค่ะ อีกประมาณเดือนสองเดือนก็น่าจะมีเยอะแล้วนะคะ โอเคค่ะ มาให้ดูบรรยากาศรอบๆ อันนั้นก็จะเป็น คอกเป็ดเด้อค่ะ คอกเป็ดคอกห่าน มื้อเช้าก็เพิ่งมาเก็บไข่เป็ดไปนะคะ บ่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งเลย ว่ามื้อเช้าฝนตกลิ้น เพิ่งหัดเลี้ยงปูนาเทื่อแรกค่ะเพื่อนๆ เอาลงบ่อหมู่บ้านนี่ หวังว่าจะได้ผลผลิตนะคะ เกษตรกรมือใหม่ มือใหม่หัดขับ มือใหม่หัด มือใหม่หัดเลี้ยง ทักทายเพื่อนๆนะคะ พูดไม่ค่อยเก่ง โอเคนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย